นะทั้งคุณกันทั้งคุณอีฟทั้งอะไรต่ออะไรต่างๆไม่ได้เงินเดือนเลยโอ้ยฟังแล้วพวกนี้เสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองจริงๆนะครับไม่ได้เงินเดือนไม่มีอะไรเลยไม่ได้ผลประโยชน์ตอบแทนนะ นะอมโบสมาเชื่อเอามาพูดก็ไม่รู้จะมีใครเชื่อหรือเปล่าไม่ได้อะไรเลยนะ ก็สรุปง่ายๆก็คือมูลนิธิเนี่ยเป็นของ กันจอมพลังคนเดียวฟังเลยนะผมเข้าใจอย่างนั้นนะ ไม่รู้ใครเข้าใจยังไงผมเข้าใจว่ามูลนิธิเป็นของกันจอมพลัง นะครับแต่กันจอมพลังก็ไม่ได้บอกประชาชนว่า นะครับมูลนิธิเป็นของเขาอ่าไม่ได้บอกใครนะครับก็คือมีจริงๆแล้วความจริงคือเขาไม่ได้เป็นกรรมการอันนี้เขาปกปิดไว้ ไม่ยอมบอกวันนี้เขาก็ไม่ได้รับสารภาพอะไร นะครับเขาก็พูดก็ไปเรื่อยเปื่อยว่าเอ่อเพื่อความโปร่งใสอะไรต่างๆความจริงโปร่งใสเนี่ยชื่อมูลนิธิก็ชื่อกันเนี่ยก็ควรจะเขาก็ควรจะเป็นกรรมการ เอาสวัสดีพดุงหน่อพงษ์นะฮะบกรายการถกไม่เถียงช่องเจ็ดครับสวัสดีครับนะครับนะนะครับนะในบกข่าวช่องเจ็ดมาฟังผมเลยนะครับนะครับนี่ก็โดนคุณกันแขวนเนี่ยโดนแขวนเสร็จไม่พอครับนี่ขนาดบกข่าวเนี่ยเอาตัวไม่รอดเลยฮะโดนไปแจ้งความนะสุดท้ายอัยการสั่งไม่ฟ้อง นะครับนี่ก็เป็นเรื่องเนี่ยขนาดกองบรรณาธิการข่าวเนี่ยอย่างถกไม่เถียงยังโดนเนี่ยนะครับแสดงให้เห็นว่าคุณกันเนี่ยแก ใครไปขัดใจอะไรแกไม่ได้แก แจ้งหมิ่นประมาทคุณอัยการสั่งไม่ฟ้องคุณประดุงนะครับนะก็นะแกก็นะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าอิทธิพลแกเยอะ ไม่มีใครกล้ามาเปิดเรื่องอะไรมีผมเนี่ยยอมเสี่ยงตายทัวร์ลงอยู่คนเดียวเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็สรุปแล้วเนี่ยก็คือประธานอีฟเนี่ย เคยไปออกรายการ โหนกระแสเมื่อเดือนเมษาปีหกแปด นะครับวันนี้ก็ตอบคำถามบอสณวัฒน์ นะครับว่าตอนนั้นนะยังไม่ได้เป็นประธานจริงๆแล้วเนี่ยแกแกจำผิดหรือเปล่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมูลนิธิของแกเนี่ยมากุมภาปีหกแปดผมนั่งฟังการแถลงข่าวเท่ากับว่าแกก็พูดไม่เป็นความจริงหรือเปล่าเพราะแกไปออกโหนกระแสในเดือนเมษาในฐานะ คณะทำงานหรือตัวแทนหรือลูกน้องของกันจอมพลังตอนนั้นแกก็ไม่บอกว่าแกเป็นประธานแล้วแต่แกวันนี้แกแถลงข่าวแกบอกว่าตอนนั้นยังไม่ได้เป็นประธาน ทั้งๆที่แกเป็นประธานแล้วแกถ้าถ้าผมฟังไม่ผิดนะกุมภาแกก็เป็นประธานแกแกเป็นประธานแล้วนะครับเนี่ยผมจดไว้หมดเนี่ยอืมจดไว้หมดเลยตั้งแต่กุมภา นะนะครับเพราะนั้นคุณอีฟนะผมก็รู้จักน้องอีฟนะตอนวันเกิดกันจอมพลังที่ร้าน อ่าร้านไอ้หม่อมถนัดแดก นะร้านหม่อมถนัดแดกนะผมก็ไปนะตอนนั้นยังสนิทกับอ่ากันจอมพลังนี่แหละนะครับยังโทรแล้วพี่เดมาร่วมงานวันเกิดผมนะครับหนุ่มกรรชัยก็ไปคนดังๆเยอะแยะ โอ้โหคนดังๆเต็มพี่เดก็ไปครับน้องกันก็เชิญพี่เดไปร่วมสมัยก่อนสนิทกันตอนนี้โทรก็ไม่รับสายแล้วหูเหอตึงเพราะเขาดัง ก็มีน้องอีฟไปด้วยก็ถ่ายรูปนะครับกันอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นน้องอีฟก็อาจจะพูดความความจำเสื่อมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะตอนที่ออกโหนกระแสก็ไม่บอกว่าตัวเองเป็นประธานมูลนิธิ นะครับนะแกเป็นมานานแล้วนะครับแล้วก็ไม่ยอมบอกใครนะไปร่วมกิจกรรมคดีนายกเบี้ยวลูกพีชรถชนมาทางด่วนแล้วแกก็ไปเป็น สัมพงสัมภาษณ์นะใครบางคนคิดว่าเป็นนักข่าวแกก็ไปนะ นะครับนะแกไม่เคยบอกใครเลยว่าแกเป็นประธานมูลนิธิ นะครับเพราะนั้นเนี่ยแกก็ยังไม่ยอมรับความจริงเราไม่เคยบอกใครแล้วก็ประธานอีฟก็บอกว่าไม่มีหน้าที่ต้องมาแจ้งประชาชนแจ้งสื่อมวลชนว่าเป็นประธานมันเป็นมันมีหน้าที่ครับ เพราะว่ามูลนิธิคุณเนี่ยเป็นมูลนิธิดังมีชื่อคนดังกันจอมพลังผู้ติดตามยี่สิบห้าล้านเนี่ยมีเงินเข้าไปสองร้อยเจ็ดล้าน นะครับใช้ไปแล้วเท่าไหร่นะอ่าตัวเลขเนี่ยดูในวันนี้ผมก็จดหมดทุกตัว นะครับเนี่ยเงินเข้าเท่าไหร่สองร้อยเจ็ดล้านนะครับเอ่อนะครับแล้วก็ใช้ไปแล้วร้อยสิบเอ็ดล้านเงินเหลืออีกเก้าสิบล้านเงินเข้าไปร้อยร้อยล้านเนี่ย แล้วแกบอกว่าแกไม่ได้เงินเดือนกันเลยนะพรุ่งนี้นะแล้วไปทำทำไมอ่ะ นะทั้งคุณกันทั้งคุณอีฟทั้งอะไรต่ออะไรต่างๆไม่ได้เงินเดือนเลยโอ้ยฟังแล้วพวกนี้เสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองจริงๆอ่ะ นะครับไม่ได้เงินเดือนไม่มีอะไรเลยไม่ได้ผลประโยชน์ตอบแทนนะ นะอมโบสมาเชื่อเอามาพูดก็ไม่รู้จะมีใครเชื่อหรือเปล่าไม่ได้อะไรเลยนะเงินเข้าบัญชีเนี่ยต้องสองร้อยเจ็ดล้านเนี่ยแล้วไม่ได้อะไรกันเลย ไม่มีเงินเดือนอะไรต่างๆเนี่ยผมก็โอ้โหถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยแม่งอยากจะกราบเลยนะแต่ถ้าอมโบสมาพูดก็แต่ผมไม่เชื่อว่าพวกเขาไม่ได้ประโยชน์นะผมไม่เชื่อละเงินเข้าสองร้อยเจ็ดล้านเนี่ย แล้วพวกเขาจะเสียสละอะไรกันขนาดนี้นะพี่น้องว่าไง นะครับนะ นะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยการเป็นประธานมูลนิธิที่มีเงินเข้าเนี่ยสองสามร้อยล้านเนี่ยไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกสื่อมวลชนนะเป็นเรื่องที่ผิดวิสัยแล้วก็บอกว่านะก็ประกาศในราชกิจจาแล้วนี่นะครับมันฟังไม่ขึ้นครับพี่น้องครับอยากจะบอกเลยว่าฟังไม่ขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นบทเรียนของมูลนิธิกันจอมพลังเนี่ยนะครับพอมีการโกหกประชาชนปกปิดความจริงเนี่ย มันก็ต้องมานะนั่งแถลงข่าวนะครับขอโทษประชาชนและสุดท้ายก็ต้องมายืนร้องไห้คิดถึงลูกนะเห็นแกร้องไห้เลยก่อนที่แกจะร้องไห้นักข่าวก็โทรมานะครับก็บอกว่าอ่าพี่เดครับผมได้ถามกันจอมพลังเรียบร้อยเกี่ยวกับเรื่องรถ นะครับรถแลมโบสีแดงนะครับที่วันก่อนเนี่ยคุณกันเนี่ยอยู่ในป่านะอยู่ชายแดนนะแกบอกว่าแกเสียภาษีแล้ววันนี้ถามใหม่ครับ แกตอบใหม่แล้วครับแกบอกว่ารถนั้นน่ะมันไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็คืนเข้าไปแล้ว เท่ากับว่าการตอบคำถามของคุณกันสองครั้งนี่ไม่ตรงกัน นะครับเพราะคราวที่แล้วนี่แกก็ตอบว่าอะไรนะแกเสียภาษีแล้วแต่มาวันนี้ตอบผู้สื่อข่าวครับเรื่องรถแลมโบที่ผมถามไปอ่ะแกบอกว่ารถมันไม่ถูกต้องตามกฎหมายและก็คืนเข้าไปแล้วอยากจะบอกว่าจุกรู ข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยผมก็ตั้งคำถามตั้งข้อสังเกตไปเรื่องการถอนเงินต่างๆผมก็ฟังจากไอ้ตุ๋ยมานะครับไอ้ตุ๋ยมันก็เป็นเพื่อนผม นะครับมันก็บอกผมเองอะบอกกับทีมงานผมเนี่ยว่ามีคนในในมูลนิธินี่แหละจะขับรถมารับแกไปถอนอะไรต่างวันพวกมันที่ผมมีหมดอะ เนี่ยสิบเจ็ดตุลาเวลา สิบเจ็ดจุดสี่หก เนี่ยผมเก็บข้อมูลไว้โทรศัพท์มือถือหมดอะ หลังจากนั้นอีกสองวันเนี่ย ผมก็ไปถามใหม่ตอนนี้ผมเอาคนดังในวงการสื่อระดับบิ๊กเลยอะคนดังสองคนเลยล่ะในวงการสื่อเออชื่อมานี่จะรู้เลยล่ะ จุกรูเลยระดับบิ๊กสองคนมาถามมันบอกว่าอะไรนะเอ่อยังไม่ได้ไปถอนเงินอ้าวผ่านมาสองวันเนี่ยมันเปลี่ยนคำพูดแล้วไอ้ตุ๋ยเนี่ย นะครับมันเพื่อนผมเนี่ยมันนั่งกินเหล้ากินไวน์กับผมเนี่ย นะครับผมยังเตือนมันเลยว่าทำอะไรระวังนะอ่าถ้าเองไม่รู้เรื่องระวังจะติดคุกติดตารางอะไรต่างก็บอกมันไปนะครับในฐานะที่ นะเราอ่าเป็นพรรคเป็นพวกกันก็ห่วงว่าเพื่อนฝูงจะติดคุกติดตาราง ผมก็ไม่เคยบอกนะครับว่ามูลนิธิกันจอมพลังเนี่ยทำผิดกฎหมายหรืออะไรต่างๆนะครับพอนักข่าวไปถามเนี่ยเขาบอกว่าคนที่พูดต้องรับผิดชอบนะครับการจอมพลังบอกต้องรับผิดชอบเนี่ยผมยินดีรับผิดชอบในคำพูดเลยอะไรที่ผมพูดเนี่ยผมบอกว่านะไอ้ตุ๋ยเนี่ยโทรมาหาทีมงานผมจริงมีหลักฐานจริงหลังจากนั้นสองวันเปลี่ยนคำพูด นะครับนะมันบอกจะมีคนรับมันไปถอนเงินนะครับเรื่องจริงครับ นะนะถ้าไม่แน่จริงผมไม่กล้าพูดหรอกแล้วถ้าก็อยากจะฟ้องผมเนี่ยฟ้องได้เลยนะไม่ต้องมาข่มขู่นะคนอย่างผมไม่เคยไม่กลัวคนอย่างจอมกันจอมพลังนะ ถ้าผมกลัวนะผมไม่กล้าเปิดหรอกผมของแท้ นะครับไม่เชื่อถามพดุงหน่อพงเนี่ยบกถกไม่เถียงได้ นะผมไม่ใช่ นะอ่าเล่เกนะ นะของแท้นะเบื้องหลังผมยังมีอีกหลายสิบคนนะคนดังๆเนี่ย ข้อมูลนี่ส่งมาทั้งวันเลยวันนี้ก็ส่งมาอีกแล้ว นะครับสารพัดเรื่องส่งมาเรื่องแลมโบเรื่องอะไรต่างๆนี่มาจากพรรคพวกผมหมดนั้นนะครับเพื่อนผมนี่อยู่ในวงการไฮโซหมดเลยนะครับ ขับรถคันละสี่สิบกว่าล้านอ่ะ นะทั้งแลมโบทั้งอะไรต่ออะไรเต็มไปหมด นะอ่าเยอะแยะ นะบรรดาไฮโซเยอะแยะในวงการฮาร์เลย์ในวงการรถ sport car เนี่ยพรรคพวกผมเยอะนะแม่งรวยกันทุกคนมีพี่เดเนี่ยจนที่สุด เจอเพื่อนปุ๊บก็ไถวายทีละลังสองลังกะนะครับอ่าเพราะว่าผมเนี่ยในกลุ่มผมนี่ผมจนสุดแล้ว นะครับแต่ยังไงตอนเย็นต้องมีวาย ถ้าวันไหนวายไม่มีหมดผมก็โทรไปหาพวกไฮโซเนี่ยนี่พรุ่งนี้ก็มาแล้ว นะครับพรุ่งนี้ก็มาไฮโซนะมาสิบเอ็ดโมงนะครับก็เป็นคนในวงการรถไฮโซนะฮะ นะครับเอางานเอาการมาให้ทำแล้วก็เห็นก็บอกจะเอาวายมาให้ลังหนึ่งนะครับนะนะครับเขาก็เล่าให้ฟังเรื่องเรื่องรถของคุณกันจอมพลังเนี่ยนะก็สุดท้ายคุณกันก็บอกแล้วรถมันไม่ถูกกฎหมายก็คืนไปแล้วนะครับวันก่อนแกบอกยังเสียภาษีแล้วนะครับเรื่องสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่แกยังไม่ตอบนะแกได้มาจากไหนนะ นะครับจะฟ้องผมก็ได้นะครับผมรออยู่ผมก็อยากจะไปศาลนะแล้วก็โดยมีชื่อกันจอมพลังเป็นโจทย์อยากเป็นจำเลยอ่ะผมไม่รู้เป็นไงชอบเป็นจำเลยนะผมจะได้ออกหมายเรียก นะเกี่ยวกับเรื่องสลากกินแบ่งเกี่ยวกับเรื่องรถอ่าแลมโบเกี่ยวกับเรื่องนะบริษัทส่วนตัวนะครับขายลอตเตอรี่ยังไม่ขาดทุนนะครับได้โควต้ามาส่วนใหญ่รวยๆผมทำคดีสลากกินแบ่งรัฐบาลหลายคดี นะครับที่ศาลแขวงเหนือเนี่ยเพิ่งจบไปก็เป็นคนระดับสูง นะระดับที่ปรึกษารัฐมนตรีนะครับเป็นเป็นเป็นเพื่อนผมเนี่ยก็มีคดีฟ้องฟ้องร้องเพิ่งจบไปแล้วก็เดี๋ยวก็มีคดีกับเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ยโกโควต้าสลากเนี่ยผมเลยรู้เรื่องสลากกินแบ่งอ่าเกี่ยวอะไรก็ของคุณกันเนี่ยก็เลยมีเพื่อนก็เลยฝากถามอ่าคุณกันอย่าตกตกใจนะฮะถ้าตกใจก็ฟ้องศาลมาเลยนะผมอยากไปศาลผมจะได้เรียกมาเลยว่าโควต้าเดือนเนี่ยคุณได้เท่าไหร่สองแสนฉบับจริงไหมแบบที่เขาพูดกันนะ นะครับผมอยากไปศาลมากเลยนะคดีหมิ่นประมาทเนี่ยผมชอบ นะชอบไหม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 อยากฮะนะครับแล้วผมยังมีเรื่องของคุณกันอีกเยอะนะ นะครับแต่ผมไม่มีหน้าที่จะไปดำเนินคดีอะไรกับคุณกันหรือมูลนิธินะแต่มีหน้าที่ในการเปิดข้อเท็จจริงแล้วก็ตั้งคำถามเปิดข้อเท็จจริงแล้วตั้งคำถามไปยังคุณกันจอมพลังและทีมงานนะฮะ นะครับถ้าจะฟ้องผมเนี่ยผมชอบเลย นะชอบชอบชอบเป็นคนที่ชอบอ่ะ นะครับนะชอบชอบทุกเรื่องและผมทราบจากแหล่งข่าวมาเนี่ยก็ยังมีคนที่ มีความประสงค์จะตรวจสอบกับมูลนิธิกันจอมพลังต่อไปตรวจสอบประวัติคณะกรรมการ นะทั้งสื่อทั้งคนดังเนี่ยกำลังตรวจสอบอยู่นะครับวันนี้ก็โทรมาเนี่ยไม่น่าต่ำกว่าสิบคนนะเขากำลังดำเนินการในส่วนของคุณกันต่อไปแต่สำหรับพี่เดเนี่ยไม่มีสาเหตุอะไรกับน้องกันวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้คุยกับคุณไผ่ลิก คุณไผ่ลิกก็คือเลขาธิการพรรคกล้าธรรมนะครับผมก็เคยคุยแกแกก็เป็น เอฟ ซี อยู่ในในเพจนี่แหละ ไผ่ลิกก็เป็นคนน่ารักนะอืมลูกผู้ชายนักเลงเหมือนกับลูกพี่คุณธรรมนัสก็เป็นคนใจนักเลงรักพวกรักพ้องเนี่ยผมพูดตลอดนะ นะครับว่าคุณธรรมนัสเนี่ยเป็นคนนักเลง นักเลงนี่ไม่ใช่หมายถึงรังแกประชาชนนะเป็นคนตรงไปตรงมานะอ่านะครับอ่าพี่นัทเนี่ยเป็นคนตรงไปตรงมาอายุน้อยกว่าผมเนี่ยผมหกสิบสอง หกสิบสามแล้วอ่าคุณธรรมนัสหกสิบน้อยกว่าผมสองสามปีนะผู้กองธรรมนัสเนี่ยเป็นคนอ่ารักรักพวกพ้อง นะครับวันนี้ผมได้คุยกับไผ่ลิกนะผมบอกเลยไผ่ลิกนะครับผมก็ไม่เคยว่าอะไรผู้กองเลย